ต่างชาติบอกเหตุผลประทับใจ ทำไมถึงต้องกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้ง เพราะคนไทยใจดีขนาดนี้ ไม่กลับมาเที่ยวอีกทีได้ยังไง
This is so Thai and people are so kind here. We've got way more.
Free.
And this. <laughs>
Oh, okay.
ขอบคุณค่ะ What a
สวัสดีครับ หลังจากที่ยูทูบเบอร์ช่อง The Backpacking Family ทำคลิปที่ชื่อว่า ทำไมเราถึงต้องกลับมาเที่ยวที่เมืองไทยอีกครั้ง หลังจากที่พวกเขาเคยมาเที่ยวแล้วเมื่อปีที่ผ่านมา ช่องของพ่อแม่และลูกชายตัวน้อยสองคนนี้ ได้เดินทางท่องโลกมาหลายประเทศแล้ว โดยคลิปนี้พวกเขามาเที่ยวที่เมืองไทย โดยบอกว่ากรุงเทพคือหนึ่งในเมืองหลวงที่มีชีวิตชีวา อาหารอร่อย ร่ำรวยวัฒนธรรมที่สุดในโลก โดยที่เราไม่อาจต้านทานได้ที่จะกลับมาเที่ยวอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ผัดไทยเท่านั้นที่พวกเขาชอบ แต่ความสนุกกับการช้อปปิ้ง เพราะกรุงเทพคือหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดในการช้อปปิ้ง พวกเขา พีท เอมมา และลูกชายทั้งสองคน ฮัตสัน และแดเรียน ได้เป็นนักเดินทางท่องเที่ยวแบบ full-time มาปีกว่าแล้ว และครั้งนี้พวกเขากลับมากรุงเทพอีกครั้ง เพราะปีที่แล้วที่เขามายังมีอีกหลายสิ่งที่พวกเขายังไม่ได้ทำ เพราะเป็นช่วงการระบาดโควิดครับ เอมมาบอกว่าทุกๆวันที่ดีมันเริ่มต้นจากที่นี่ก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น เพราะทุกครั้งที่เดินเข้าเซเว่นในเมืองไทยนั้น ไม่รู้ว่าเสียงต้อนรับหรือกาแฟจากเซเว่นนี้มันจะดีกว่ากัน แต่กาแฟเซเว่นของเมืองไทยนั้นเป็นกาแฟที่เธอชอบที่สุดในโลก และชีสโทสต์ของเซเว่น อีเลฟเว่นในเมืองไทยก็เป็นตำนานความอร่อยสำหรับพีทมาก หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้นั่งเรือไปเที่ยวที่ตลาดน้ำกัน โดยเด็กๆนั้นดูตื่นเต้นกับการนั่งเรือมาก ซึ่งพวกเขาบอกว่าทุกคนอยากมาเที่ยวที่ตลาดน้ำนี้มาก สิ่งที่พวกเขาไม่รู้เลยก็คือตลาดน้ำนี้มันคือหมู่บ้าน การมาตลาดน้ำต้องล่องเรือผ่านหมู่บ้าน เป็นวิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ข้างทาง มันมหัศจรรย์มาก ไม่ใช่แค่ตลาดน้ำ แต่มันเป็นมากกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้ ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ซึ่งระหว่างทางนั้น พวกเขาเจอเรือที่พายมา โดยมีป้ายเขียนว่าไอศครีมมะพร้าว โดยพ่อค้าบนเรือพูดภาษาอังกฤษกับพวกเขาอย่างคล่องแคล่ว โดยยกมือสวัสดี พร้อมกับบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ตลาดน้ำเป็นภาษาอังกฤษ ไอศครีม หกสิบ บาท ซึ่งเสิร์ฟมาพร้อมกับผลมะพร้าว ข้าวเหนียวมูน ถั่วลิสง
Welcome floating market. Welcome floating market. Sixty บาท
ซึ่งดูๆแล้วพวกเขาจะชอบไอศครีมกันมาก หลังจากนั้นก็ไปเจอเรือที่ขายผัดไทยที่ผัดสดๆบนเรือ พวกเขาสั่งผัดไทยไข่เป็ดสองจาน โดยพีทบอกว่าเขาคิดถึงผัดไทยเป็นอย่างมาก การมานั่งอยู่บนเรือแบบนี้ กินผัดไทยที่ผัดสดๆ และดูวิวข้างทางของตลาด มันวิเศษมากๆ นี่คือสิ่งที่เขาคิดถึงเมืองไทย หลังจากทานผัดไทยเสร็จแล้ว ก็ผ่านมาเจอคุณป้าที่น่ารักคนหนึ่งที่ขายข้าวเหนียวมะม่วง พวกเขาก็ซื้อข้าวเหนียวมะม่วง สังเกตได้เลยว่าเด็กๆนั้นชอบข้าวเหนียวมะม่วงอย่างมาก เด็กๆทั้งสองจ้วงข้าวเหนียวมะม่วงมาทานกันอย่างสนุกสนาน โดยเอมม่าถามว่าใครชอบข้าวเหนียวมะม่วงมากที่สุด และฮัสสันลูกชายคนโตของเธอรีบตอบทันทีว่าผมครับ
Who loves it the most? Me. Me. <laughs>
พีทพูดแบบขำๆว่านี่มันบ้ามากๆ การที่พยายามจะป้อนอาหารเด็กๆทั้งสองคนบนเรือ ที่มันกำลังแล่นโคลงเคลงอยู่บนน้ำมันวุ่นวายมากๆ แต่มันเป็นความวุ่นวายที่มีความสุขมากครับ และดูเหมือนพวกเขาจะชอบข้าวเหนียวมะม่วงแบบจริงจังมาก พีทบอกว่าข้าวเหนียวมะม่วงเมื่อครู่นี้มันอร่อยมาก เมื่อเรือล่องผ่านมาเจอร้านที่ขายผลไม้ และข้าวเหนียวมะม่วงอีกลำ พวกเขาก็ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงอีกกล่องหนึ่ง ซึ่งกล่องนี้มีข้าวเหนียวสีสันที่น่าทานมากๆเหมาะสำหรับเด็กๆครับสำหรับทริปล่องเรือตลาดน้ำเอมม่าบอกว่ามันคือประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับพวกเขา ไฮไลท์สำหรับเธอคือการได้กินผัดไทยบนเรือ มันสนุกมาก มันเหมือนการผจญภัย ทั้งสวยงามและน่าประทับใจ พวกเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน มันสนุกและดีมากๆสำหรับครอบครัวของเธอ และเธอดีใจที่ได้มาตลาดน้ำนี้ เพราะครั้งที่แล้วที่เธอมาเมืองไทย เธอไม่ได้มาตลาดน้ำแห่งนี้ และพวกเขาก็ต้องเดินทางกลับกรุงเทพ เพราะตลาดน้ำแห่งนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองกรุงเทพครับ เอมม่าบอกว่าหนึ่งในหลายๆสิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับเมืองไทยก็คือ มีร้านอาหารหลายๆร้านที่เปิดใหม่ และตอนนี้เธอก็ได้มาอยู่ที่ตลาดอินดี้ เมื่อเด็กๆผ่านมาเจอร้านขายแมลง ฮัสสันลูกชายคนโตของพวกเขาก็พุ่งตรงไปที่ร้าน พร้อมกับเอามือชี้ไปที่หนอนรถด่วน และพ่อค้าก็ตักหนอนรถด่วนให้ช้อนหนึ่งป้อนเข้าปากฮัสสันทันที และพีทก็ซื้อแมลงทอดและหนอนรถด่วนให้ลูกๆเขากิน ซึ่งการมาตลาดครั้งนี้ของพวกเขาได้เจออาหารโปรดของทุกคน โดยมีบัวลอยของโปรดของพีท ขนมเบื้องของโปรดของแดเรียนลูกชายคนเล็ก แมลงทอดของโปรดของฮัสสันลูกชายคนโต ส่วนส้มตำของโปรดของเอมม่าครับ โดยเอมม่าบอกว่านี่คือช่วงเวลาที่เธอเฝ้ารอมานาน คือการได้ทานส้มตำรสแซ่บไม่ผิดหวังเลยจริงๆครับ เธอบอกว่าทั่วโลกน่าจะรู้จักอาหารพวกนี้ว่ามันคืออะไร ขนมเบื้อง หวานและครีมมี่ เธอจะให้ฮัสสันลูกชายของเธอสาธิตว่ามันทานอย่างไร ฮัสสันก็หยิบขนมเบื้องจากมือของเอมม่าแล้วเอาเข้าปากไปเลยในคำเดียว และไม่มีทางเลยที่เธอจะกลับมาเมืองไทยครั้งนี้ แล้วไม่ได้ทานผัดกะเพราครับ ซึ่งเธอกลับมาเมืองไทยครั้งนี้ ครอบครัวของเธอก็ได้ทานอาหารทุกอย่างที่พวกเขาต้องการแล้วครับ ซึ่งวันต่อมาพวกเขาได้มี challenge โดยให้เงินทุกคนคนละหนึ่งร้อยบาท และดูว่ามันจะซื้ออะไรได้บ้างในตลาดสดตอนเช้าแห่งนี้ โดยของชิ้นแรกที่แดเลียน ลูกชายคนเล็กของเขาได้ซื้อก็คือแตงโมในราคา ยี่สิบ บาท แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของแดเรียนยิ่งกว่าแตงโมนั่นก็คือ แมวในร้านครับ สิ่งที่น่ารักไปกว่านั้นก็คือ พีทและเอมม่าสอนให้ลูกๆของพวกเขา สวัสดีและขอบคุณเป็นภาษาไทยครับ
Say ขอบคุณครับ You say ขอบคุณครับ Oh, thank you so much. Oh, darling.
หลังจากนั้นฮัสสันลูกชายคนโตของเขาก็ได้ซื้อแคบหมูในราคา ยี่สิบ บาท ส่วนพีทจ่ายไป ห้าสิบ บาทสำหรับยำปลาดุกฟู และเด็กๆทั้งสองก็วิ่งไปร้านขายขนม เด็กๆเลือกขนมหวานกล่องละ ยี่สิบ บาท ส่วนแม่ค้าใจดีก็ให้เด็กๆทั้งสองคนลองชิมขนมหวานอย่างอื่นด้วย แล้วทั้งครอบครัวนี้ก็ขอบคุณแม่ค้าครับ
Oh, okay.
ขอบคุณค่ะ
เอมม่าบอกว่าเธอชอบความเร่งรีบและคึกคักของคนในเมือง รวมถึงตลาดในเมืองไทย มันมีกลิ่นที่เธอชอบ และที่สำคัญคือรอยยิ้มของทุกๆคน บรรยากาศมันดีสุดๆไปเลย มันดีมากเลยที่เธอได้กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้ง และ ห้าสิบ บาทสุดท้ายของพีทก็จ่ายไปกับกุนเชียง ส่วนเอมม่าจ่ายไป สี่สิบ บาทพร้อมกับกาแฟในตลาดนี้ ส่วนลูกชายของเธอก็พยายามจะช่วยพ่อค้าปิดฝากาแฟจนสำเร็จ และเป็นคนนำไปส่งให้แม่ของเขาด้วยตัวเองครับ และฮัสสันก็ยังซื้อถั่วต้มอีกหนึ่งถุงด้วย ส่วนแดเรียน ลูกชายคนเล็กนั้นยังมีเงินเหลืออีก หกสิบ บาท ก็ได้ซื้อซาลาเปาสองลูก ให้พี่ชายของเขาลูกหนึ่ง ส่วนลูกหนึ่งสำหรับตัวเอง และต่อด้วยน้ำส้มคั้นอีกสองขวด ซึ่งแน่นอนว่าพ่อค้าแม่ค้าไทยใจดี ระหว่างซื้อของ พ่อค้าแม่ค้าก็ให้ของเด็กๆไปกินฟรีนิดๆหน่อยๆโดยไม่คิดเงิน อย่างร้านน้ำส้มคั้น เด็กๆก็ได้กล้วยปิ้งจากแม่ค้าด้วยครับ
Oh, thank you. Guys, they've just given you these for free. We've spent our money and she just gave them. Can you say thank you? Say thank you, Captain Cab.
ส่วนเอมม่าต้องยอมใจในความชอบกินส้มตำของเธอมากจริงๆ โดยเธอกล่าวอีกครั้งว่ามันเป็นสิ่งที่เธอคิดถึงมากๆในเมืองไทย คือการได้กินตำมะละกอ ตำมะม่วง และเช้านี้เธอเลือกที่จะกินส้มตำครับ และเธอยังได้ปลาผัดพริกแกงไปทานอีกด้วย ระหว่างที่เธอรออาหารอยู่ ลูกชายของเธอทั้งสองก็เดินกลับมาพร้อมกับผลไม้ในมือ เอมม่าบอกว่าคนที่นี่ใจดีมาก พูดยังไม่ทันขาดคำ แม่ค้าขายข้าวแกงก็เอาไข่พะโล้ให้เอมม่าอีกหนึ่งถุง และบอกว่าถุงนี้ฟรี
We've got way more. Free. And this.
หลังจากนั้นพวกเขาก็หาที่นั่งทานอาหาร โดยพีทบอกว่ามีผู้หญิงใจดีคนหนึ่งยกเก้าอี้มาให้พวกเขาวางอาหารจะได้นั่งทานกันแบบไทยสไตล์ครับ และอาหารพวกนี้นั้นจะต้องทานเลย เพราะอาหารไทยต้องทานเดี๋ยวนั้นมันถึงจะอร่อยครับ อาหารที่พวกเขาได้มามันเยอะแยะไปหมดเลย เพราะมันมีที่พวกเขาได้ฟรีจากแม่ค้าด้วย พีทยังกล่าวอีกว่า เพราะคนไทยนั้นใจดีแบบสุดๆไปเลยครับ
There's lots of extra bits which um, we've just been given for free because Thai people are just so ridiculously kind.
เรามาฟังกันว่าหลังจากที่คนได้ดูคลิปนี้จบ พวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ เราเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ และเราก็อยากไปกรุงเทพอีกแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับ ใช่แล้ว เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นสถานที่สุดโปรดของพวกเราเหมือนกัน พวกเราอยากไปตลาดน้ำ เมื่อเราไปเที่ยวที่ประเทศไทย มันดูน่าทึ่งมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ เราจะไปเที่ยวกรุงเทพในเดือนมกราคมนี้ พวกเรามีแผนจะไปล่องเรือเที่ยวตลาดน้ำกัน ความคิดเห็นต่อมาครับ ข้าวเหนียวมะม่วง ขนมหวานจานนี้ ขโมยหัวใจฉันตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันได้ลอง ฉันชอบมากที่เห็นคลิปนี้ ขอบคุณที่พาฉันเดินทางไปกับพวกคุณ ความคิดต่อมาครับ ลูกๆของพวกคุณ ทานเก่งมากเลย กินได้ทุกอย่างเลย ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันและภรรยาได้เริ่มการเดินทางท่องเที่ยวพร้อมกับทำงานมาหนึ่งปีแล้ว ตอนนี้พวกเราอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ กำลังไปกรุงเทพในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ เรารอไม่ไหวที่จะกลับไปเที่ยวแล้ว ชีสโทสที่เซเว่นนั้นยอดเยี่ยมมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าฉันรักเมืองไทย เชียงใหม่ ปาย น่าน เกาะช้าง เกาะสมุย ครับ และนี่คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวต่างชาติที่ได้รับชมคลิปการท่องเที่ยวไทยของครอบครัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากชมคลิปเต็มๆ สามารถไปกดติดตามครอบครัวที่น่ารักนี้ได้ โดยผมจะวางลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ